สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับ ทุ่งนายามเย็นนะครับผม บรรยากาศ แดดดีๆกันเลยนะครับวันนี้ฝนไม่ตกเนาะนะครับผมนะ มาพามาชมทุ่งนา ข้าวงามๆกันเลยนะครับผมนะ นะครับดูซินะครับดู มีปลาไหมนะครับน่าจะมีปลาเนาะนะครับ เห็นบ้วนดุบดับดุบดับกันอยู่นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนชมนะครับผมนะครับ นะครับบรรยากาศท้องนายามเย็นกันเลยนะครับผมนะ เมื่อกี้เห็นบ้วนอยู่นะครับขึ้นมาหายใจเนาะปลาครับ บรรยากาศท้องนายามเย็นนะครับข้าวงามๆกันเลยเนาะนะครับ นี่เป็นนาฝั่งตะวันตกนะครับผม ตั้งแต่ฝนตกมานี้ก็ ข้าวเริ่มงามกันเลยทีละเนาะนะครับ ในตัวนาก็จะมี น้ำขังนะครับต้นข้าวก็ ออกต้นสูงเลยนะครับผมนับแต่กอกันเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นธรรมชาติที่งดงามกันเลยเนาะ หอมกลิ่นข้าวอ่อนๆเลยนะครับผมนะท้องนาปีนี้นะครับผมนะ ข้าวสวยๆกันเลยเนาะนะครับผม มอง สุดลูกหูลูกตานะครับ ที่มองไกลๆ ขอบนู้นนะครับจะเป็นสี เหมือน อทำปูนะครับเป็นคลองเขาพัฒนาใหม่นะครับผมนะเป็นคลองส่งน้ำนะครับคลองชลประทาน เขาทำรองรับน้ำฝนตก นะครับผมนะทำเสร็จเขาฝนก็ตกเลยเนาะนะครับผม ก็ปรับปรุง ทัศนียภาพใหม่นะครับผมนะ มาชมทุ่งนาเขียวๆกันเลยนะครับทุกท่านครับผมนะ เมื่อกี้ผ่านบ้านน้ามา เขาตะโกนบอกว่า เข้าไปถ่ายนาเลยนาข้าวกำลังงาม ผมก็เลยขี่เข้ามาเลยนะครับผม เป็นช่วง มีเวลาว่างเนาะนะครับผม ก็มาถ่ายให้เพื่อนชมนะครับตอนเย็นเนาะนะครับผมเนาะ อากาศร้อนๆกันเลยนะครับผมเนาะ กบเขียดเริ่มร้องนะครับผมเนาะ ยังพอได้หากินนะครับแต่จับยากเนาะ ถ้าเป็นเขียดเนาะนะครับผม ไม่เหมือนนาหลายๆท่านเนาะนะครับจะอุดมสมบูรณ์นะครับผมนะ มีกบมีปลาไหลนะครับมีปูมีหอยนะครับบ้านนี้นี่ โดนยาฆ่าแมลงปราบตายหมดนะครับผม บรรยากาศงามๆกันเลยนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ ถ้านับพื้นที่รวมกันเนาะประมาณสองร้อยกว่าไร่นะครับผมนะ มองนะครับเราจะทำพร้อมกันนะครับ มีของลุง มีน้ามีอาลุงนะครับผมนะ แล้วก็หลานๆนะครับ จะเป็นพื้นที่ติดกันเนาะก็จะมีเขตแดนบอกนะว่าที่ของใครถึงตรงไหนตรงไหนนะครับผมนะ ใน ในส่วนของผมเองก็ ขายให้น้าไปแล้วนะครับผมนะ จะอยู่ของผมจะอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมครับ น้ำมันจะไม่ถึงเพราะเป็นที่ดอนเนาะน้ำจะน้อยนะครับ ก็ขาย ให้น้ำไปนะครับราคาไม่แพงนะครับผมนะ เพราะว่ามันไกลรับน้ำ น้ำไม่ถึงนะครับผมนะครับก็เลย ขายแพงไม่มากนะครับ นี่ครับก็ รวมๆแล้ว สองร้อยกว่าไร่เนาะนะครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับ ก็เป็นพื้นที่ติดกันนะครับเป็นญาติพี่น้องกันเลยครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ ในท้องทุ่งนาเนาะเงียบเลยนะครับผมวันนี้ กบเขียดร้องนะครับผมนะ วิวสวยๆนะครับผม ผมมองไปแวบๆนะครับ อ่าผมมาหว่านปุ๋ยเนาะนะครับจอดรถไถอยู่ไกลๆนู้นนะครับผมนะริบๆเลยนะครับผมนะ ก็ใครว่างก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ เพิ่มความ เจริญงอกงามให้ข้าวนะครับผมนะ ใครไม่ว่างก็ไม่ค่อยเข้ามานะครับ นอกจากว่าจะเที่ยวมา ดูน้ำในข้าวในนานะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ แนวต้นยูคาลิปตัสก็เริ่ม เป็น ต้นลูกนะครับ ต้นต้นหลักก็จะโดน ตัดไปใช้งานหมดแล้วนะครับผม นะครับกำลังแตกใหม่เลยนะครับผมแต่น้ำฝนนี้แตกงามงามเลยนะครับผมนะ ต้นนี้ก็ยืนต้นตายเลยเนาะนะครับผม ถ้ายืนแห้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตัดไปทำ อย่างอื่นได้นะนะครับผมนะเพราะต้นเขาแน่นนะครับ ต้นยูคาลิปตัส นะครับจะตัด ถ้าต้นมันใช้งานไม่ได้นะครับก็จะตัดลงเนาะ แอบวางก่อนเนาะนะครับผมนะ รอให้เขา แห้งนะครับเราถึงจะเอาไปใช้เนาะนะครับผมต้องไปใช้ตอนสดนะครับ วิวสวยๆนะครับท้องทุ่งเนาะนะครับ ส่วนทิวตาลที่เห็นนะครับผมนะ ช่วงนี้มีลูกก็จริงนะครับ แต่ ไม่ใช่ฤดูที่เก็บเกี่ยวของเขาเนาะ ตอนฤดูเก็บเกี่ยวของ ตาลก็มันจะมีหลายช่วงนะครับผมนะ จะมีต้นที่เป็น เอาน้ำหวานนะครับผมเอาน้ำตาลสดนะครับจะเป็นต้นตัวผู้นะครับผมนะ ส่วนต้นส่วนต้นตัวเมียก็ ลูกที่ยังไม่เข้า แกนนะครับ ก็จะ ตัดมาขายเป็นอ่าลำ เขาเรียกอะไรนะหัวตาลนะครับเอาไปต้ม ขายต้มกะทิเนาะนะครับผม ต้มกะทิหัวตาลนะครับผมนะหรือว่าหาไปทำกับข้าวอ่า แกล้มน้ำพริกนะครับผมนะ ส่วนพอเริ่มมา พอเขาเรียกข้าวเม็ดนะครับ ก็จะเป็นลอนตาลเนาะเอามา เฉาะขายนะครับเป็นลอนตาลสดนะครับ บางคนก็เอาไปทำลอนตาลเชื่อมนะครับใส่น้ำแข็งใสนะครับผมนะ ถ้าปล่อยให้แก่เลยก็คือเป็นเนื้อตาลสุกนะครับเป็นตาลสุกเลยนะครับผม ก็ถ้าสุกก็จะร่วงเนาะ ก็จะมาเก็บแล้วก็นำไปขายนะครับ ขายเป็นลูกก็ได้นะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่ เราไม่ทำเองนะครับผมนะ แต่ถ้าเราคั้นเองนี่คือเนื้อตาล เปล่าๆนะครับสดๆเลยนะครับเนื้อตาลแห้งๆเลยนะครับผมกิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้ถึงสามสิบบาทนะครับ ตอนนี้นะครับผม ลูกหนึ่งก็ได้เกือบโลเด้อนะครับ เนื้อตาลเนื้อแน่นมากนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปลา ขึ้นมาหายใจเนาะนะครับ น่าจะเยอะอยู่แหละ ไม่ค่อยมีเวลามา หาปลาเขาเนาะนะครับพอเลิกงานมาก็ สองสามทุ่มนะครับมันก็ล้าแล้วนะครับผมนะ เอาถ่ายคลิปให้เพื่อนชมแล้วกันเนาะนะครับผมนะบรรยากาศสวยๆนะครับท้องทุ่งนาเนาะนะครับผม เดี๋ยวให้หลานเข้ามา หากันนะครับผมนะ ถ้าเขาหาได้เยอะก็เขาจะไปแบ่งให้เนาะนะผมนะ ส่วนใหญ่จะขายหมดก่อนนะครับ กลับมาหาปุ๊บนี่จะต้องมีคนมาถามนะครับว่าได้ปลาเยอะไหมเงี้ยครับ บรรยากาศท้องนางามๆกันเลยเนาะนะครับทุกท่านครับผมนะครับ หอมกลิ่นข้าวอ่อนๆเลยนะครับผมนี่ยังไม่ออกรวงนะครับแค่แค่ข้าวงามเฉยๆนะครับผมนะ จะทิ้งบรรยากาศงามๆนะครับภาพสวยๆนะครับยามเย็นเนาะ ในท้องทุ่งนานะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็จบไปนี้นะครับทุกท่านครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมจะได้ ติดตามคลิปต่อไปนะครับผมนะ สวัสดีครับทุกท่านครับผม